ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จานเดียอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้คลิปที่แล้วนะครับ เป็นการทดสอบเปรียบเทียบปืน blank gun กับปืนจริง ว่าอันไหนมีเสียงดังมากกว่ากันนะครับ แต่คราวนี้นะครับผมไป ไปค้นปืนจากกล่องมานะครับ ก็คือปืน Glock สิบเจ็ด Gen ห้า ตัวนี้เป็น บี บี กันนะครับ บี บี กัน ตัวนี้ยิงออกไปได้นะครับ มีกระสุนชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นลูกเซรามิก ลูกเซรามิก แบบนี้นะครับ สามารถ ยิงออกไปได้นะครับ ในระยะ ห้า เมตร สิบ เมตรเนี่ย ความแม่นยำเป็นยังไง ครับ มาลองเปรียบเทียบกับปืนจริงดูในระยะ สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป้ายิงในระยะ สิบ เมตรดูนะครับ ว่าตัวไหน ยิงแม่นยำกว่ากัน จะยิงอย่างละ ห้า นัดนะครับ ทดสอบสั้นๆให้ดูวันนี้ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะครับ ปืนจริง นะครับ ก็มีแค่ปืนแมกกาซีนแล้วก็ลูกนะครับ แต่ถ้าจะเล่นบีบีกันนะครับ จะต้องมีเจ้าตัวปืน มีแมกกาซีน มี ลูกกระสุนนะครับ แล้วก็มี speed loader เอาไว้โหลดลูกนะครับ แล้วก็มีแก๊สนะครับ ตัวแก๊สเนี่ยจะเป็นตัว ผลักดันลูกให้พุ่งออกไปยังเป้าหมายนะครับ ปืนแรงไม่แรงก็ แก๊สก็มีผลด้วยนะครับ เป็นปืนทั้งสองประเภทนะครับก็คือเจ้า Glock สิบเจ็ด Gen ห้า ตัวนี้ก็ Gen ห้า เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น Gen ห้า ที่ไม่มี เอฟ เอส ไม่มี Front Serration นะครับ ส่วนของด้ามจับอะไรเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ของแต่งใส่ด้วยกันได้นะครับ ใส่ตูดแม็กใส่อะไร ใส่ บอแม็กได้ด้วยกันได้นะครับ ดังที่ผมรีวิวไปจากคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ รีวิวเปรียบเทียบทั้งสามตัวให้ดูครับ แต่วันนี้จะมาลองยิงให้ดูระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวไปตั้งกล้องแล้วก็ลองทดสอบดูกลุ่มกันเลยนะครับ ว่าตัวบีบีกันเนี่ย กระสุนถูกมากนะครับ ยิงไปเป็นร้อยนัดเนี่ยหมดทั้งทั้งกล่องเนี่ยก็ยัง ราคาก็ยังใช้งบยังไม่ถึงพันบาทนะครับ เพราะว่าตัวแก๊สนี่ก็สามร้อยกว่าบาท ยิงได้เป็น สี่สิบห้าสิบแม็ก ส่วนกระสุนนี่ก็ยิงถุงหนึ่งเนี่ยยิงได้เป็นพันๆนะครับพันๆนัด จะเอาไว้ซ้อม ซ้อมมือที่บ้าน แทนได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เสียงมันก็เบากว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองยิงดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเป้าก่อน อ่าเต้าเป้าเป็นเป้าเล็กนะครับ พอดีหาเจอแค่นี้นะครับ เดี๋ยว จะขยับมายิงสักเจ็ดเมตรแปดเมตรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า สายตาผมน่าจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาเขียนไว้อยู่นะครับว่าเป็นเป้าปืนปืนอัดลมระยะสิบเมตรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามายิงระยะสักแปดเมตรเดี๋ยวไปขยับเป้าก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปตั้งเป้าก่อนนะครับ โอเคครับใช้เป้าผิดวัตถุประสงค์นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป้าเล็กมากเลยครับมันเป็นเป้าปืนลมนะครับเดี๋ยวเรามาบรรจุกระสุนเจ้าแบงก์กันกันเลยนะครับบีบีกันกันเลยนะครับ สักห้านัดที่จริงบีบีกันเนี่ยผมยิงทีไรนะใส่ไปเต็มแม็กตลอดครับใส่แก๊สนะครับวิธีใส่แก๊สก็คว่ำแมกกาซีนลงแล้วก็คว่ำปากกระป๋องลง ใส่ไปให้เต็มเลยนะครับ อุ้ย อ่ะ เดี๋ยวเริ่มยิงเลยนะครับ เสียงมันไม่ดังมากนะครับไม่ไม่ใส่ ที่ปิดปิดหูนะครับ อ่ะยิงจบนะครับเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันเลยนะครับ อ่ากลุ่มกระสุนก็จะประมาณนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เคเลยนะครับยังอยู่ใน ยังอยู่ในเป้าเล็กๆอยู่นะครับระยะสิบเมตรนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาปืนจริงมายิงดูเลยแล้วกันนะครับเขาเห็นกลุ่มแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป้านะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป้าก่อน เปรียบเทียบกับปืนจริงครับง่ายๆนะครับเอาไว้ฝึกยิงที่บ้านนะครับ ที่จริงบีบีกันเนี่ยยิงสักห้าเมตรถ้าเอาปืนแต่งดีๆเนี่ย แม่นอยู่เหมือนกันนะครับ ติดกับหัวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาลองเอาปืนจริงยิงดูนะครับผม ระยะประมาณ เจ็ดแปด เมตรเนี่ยจะเป็นยังไง มันไม่มีรีคอยนะผมเมื่อกี้ผมกระตุกไกล <laughs> เดี๋ยวนี้ขอใส่ ขอใส่เป็น ตัว กัน เป็นหูฟังตัดเสียงนะครับ อ่าผมใส่ไปแล้วนะครับห้านัด เดี๋ยวลองยิงดูนะครับเป้าเล็กมาก อุ้ย นัดสุดท้าย ไป กระชากไกลนะครับมันก็เลยขึ้นสูง อ่าเดี๋ยวไปดูกลุ่มปืนจริงกันเลยนะครับ นัดสุดท้ายกระชากไกลนะครับมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันขึ้นสูง อันนี้กลุ่มปืนจริงนะครับประมาณนี้ อ่านี่เป็น ลูกนัดสุดท้ายที่มันขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าเอา เอาบีบีกันเนี่ย กับ กับปืนจริงนะครับเอาเอา เอาบีบีกันมาซ้อมยิงที่บ้านได้ไหม อ่าเดี๋ยวลองยิงให้ดูอีกแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงนะครับกระดาษไม่สามารถขาดทะลุไปได้ อ่าเดี๋ยวลองยิงดูอีกที ยิงยิงบีบีกันนะครับยิงปืนจริงมาเยอะละ ใส่ไปเต็มแม็กเลย ยิงหมดแม็กก็ไม่เสียดายนะครับกระสุนราคาไม่แพงนะครับหนึ่งนัดนี่อ๋อ น่าจะตกไม่เยอะ ยิงรัวๆเลยนะครับสนุกนะครับเดี๋ยวไปดูกลุ่มหลังจากที่ ยิงรัวๆไปแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ เล็งตาเปล่าได้เลยนะครับก็อยู่ในเป้าทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้ อ่าซื้อไปฝึกยิงได้นะครับ อ่า เล่นสนุกสนุกขำๆนะครับเหมือนปืนเด็กเล่นครับแต่ผู้ผู้ใหญ่ก็หลายๆท่านเอาไปแต่งเอาไปแข่งขันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับปืนบีบีกัน โอเคครับก็มาเปรียบเทียบให้ดูประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจหรือว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel จันเดียด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็จะมีคอนเทนต์ดีๆใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ชมเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับเพื่อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องของอาวุธปืนนะครับอยากจะได้ ปืนสักกระบอกหรือว่าอยากจะมีใบป สาม สามารถปรึกษาผมในแฟนเพจได้เป็นการส่วนตัวนะครับส่วน Facebook ก็ ส่วน YouTube ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์เดียก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ